วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาอีกหนึ่งปัญหาโลกแตกสำหรับน้องๆที่เพิ่งหัดเขียนรูปคนหรือหัดเขียนรูปอนิเมะ นั่นก็คือผม สังเกตไหมครับว่าทำไมเราเขียนผมไม่ได้ เขียนผมเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผมสักที เพราะว่าเรา ไม่เคยจับ feeling ของผม ไม่เคยดูทรงผม เวลาน้องๆไปทำผมน้องๆต้องดูแลทรงผมเลย ดูทรงผมเป็นยังไง เช่นเดียวกัน การเขียนรูป น้องๆก็ต้องดูทรงผมให้ออก แล้วก็จับ feeling มาให้ได้ ว่าทรงผมที่น้องเขียนเนี่ย มันเป๋ไปทางไหน มันเป็นกี่มัดซ้อนกันกี่มัดซ้อนกันยังไง ตรงที่ซ้อนกันตรงส่วนปลายก็ลงเงาเข้ม ตรงส่วนที่มันนูนขึ้นมา โดนแสง ก็จางลง ตามภาพที่อาจารย์เขียนให้ดู
วิธีการเขียนผมนะครับเริ่มต้นจากการเขียนร่างเริ่มต้นจากการเขียน ส่วนที่เป็นใบหน้าของคนขึ้นมาก่อนเขียนคร่าวๆเพราะอันนี้อาจารย์เขียนให้ดู แบบตัวอย่างก็อาจจะไม่สวยงามมากเพราะใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียว ถ้าน้องๆสังเกตเห็นได้ดี จะเห็นอาจารย์แบ่งทรงผมออกเป็นส่วนๆนะครับตามทรงผมของบุคคลที่เราจะเขียน ตรงส่วนนี้เราต้องตั้งใจดูให้ดีนะครับเราแบ่งผิดนี่ก็ ผิดหมดเลย เราต้องดูให้ดีหลังจากนั้นก็เริ่มลงเงา เงาส่วนที่เข้มคือเงาส่วนที่อยู่ตรงหนังศีรษะตรงส่วนกลางหนังศีรษะกับตรงส่วนปลายที่รูดลงไป แล้วเวลา ลงเส้นผมเนี่ย ให้ใช้ดินสอขีดเป็นเส้นๆอย่าใช้ ดินสอแรงเงาลงไปเป็นปื้ดๆ เพราะจะทำให้ผมเนี่ย ดูแล้วไม่เป็นเส้นผม ยกเว้นกรณีที่คุณเขียนมานานแล้วเนี่ย มันก็ เป็นอีกส่วนหนึ่ง ตรงไหนส่วนที่อยู่ซอกลึกๆเราก็ลงเงาเข้มนะครับ เห็นไหมครับอาจารย์จะเริ่มแบ่ง ทรงผมอีกด้านหนึ่งแล้ว เป็นส่วนที่เป็นซ้อนๆกันอยู่ของผมแต่ละยังไงเดีย เรียกว่าแต่ละมัดก็แล้วกันนะ จำไว้นะครับว่าผม เนี่ยเราเขียนมันจะเรียบแป้งไม่ได้มันจะต้องมีเส้นผมที่ กระดกขึ้นมาตามธรรมชาติของ คนเรา ถ้าน้องๆเขียนแฟบลงไปเป็นเนื้อเดียวกันหมดมันก็จะดูแข็ง มันจะไม่แฟบ ซะทีเดียว น้องๆสังเกตมืออาจารย์นะครับอาจารย์จะเขียน น้ำหนักตรงส่วนปลาย ทั้งสองด้านของเส้นผมมากที่สุดทั้งส่วนด้านบนแล้วก็ส่วนด้านล่าง เพราะอะไรเนี่ยหรือครับ เพราะนั้นเป็นส่วนที่ ไม่โดนแสงเป็นส่วนที่มันโค้งลงไปแล้วก็ส่วนที่อยู่ใน ยังไงเดียวเขาเรียกเป็นส่วนที่อยู่โค้งลงไปก็แล้วกันนะครับมันจะไม่โดนแสง ส่วนที่โดนแสงก็คือส่วนที่นูนขึ้นมาของเส้นผม ก็ทำให้ดูสว่างขึ้นดูแล้วมัน นุ่มนวลแล้วมันก็โค้ง ตามที่เราต้องการ
สำหรับเทคนิคอันนี้อาจารย์ก็ฝากไว้ให้น้อง น้องลองไปใช้ดู ใช้แล้ว ได้ผลไม่ได้ผลยังไง ก็ลองแจ้งมาดูนะครับ